อาชีพนวดรายได้ก็คือ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น หาได้ครับ หรือเดือนละแสนคุณก็หาได้นะ วันนี้ครับจะมาสอนครับอาชีพที่สุดเทพอาชีพหนึ่งนะครับ คุณจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ก็ได้ แต่มีงานทำมีรายได้ ยิ่งแบบในในประเทศไทยเอาแค่ในประเทศไทยก่อน รายได้ก็คือ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น หาได้ครับ หรือเดือนละแสนคุณก็หาได้นะ แต่จบที่โรงเรียนหมอไมเคิลนะครับ อาชีพนวดอ่ะเฉลยก่อนนั่นคืออาชีพนวดโอเคป่ะ อาชีพนวดหรือ therapist ครับหลายๆคนแบบงงมากคนไทยนี่แบบหมอหมอพูดอะไรอ่ะ หมอจะให้ฉันแบบไปขายบริการเหรอ หมอจะให้ฉันทำอะไรไม่ดีไม่ดีเหรอ อ่าโอเคป่ะ ตบมุกสักรอบหนึ่งฮะ <coughs> เรียกสติครับ ไม่ใช่ครับ อ่าคุณวัชรพลกดแปดรู้ว่าช่าง YouTube ดูเยอะว่ะวันนี้ โอเค <laughs> เดี๋ยวเราจะได้เจอกันทุกวันหยุดนะครับตะเลิกแล้วมั้งเนี่ยโอเค ก็จะบอกว่าเฮ้ย คือมันเป็นอาชีพหนึ่งอ่ะที่คนไทยให้การยอมรับน้อยมากเนาะ โอเคไหมครับ แต่ตอนนี้นะ ผมกำลังจะอัปเดตเทรนด์นะครับ น้องๆนะครับ น้องๆวัยรุ่นนะครับ อ่ะมาเรียนเยอะมาก คือเขาเปิดใจเปิดกว้างมากขึ้นอ่ะ เพราะว่ามันพิสูจน์มาแล้วครับว่าสมัยนี้ยุคนี้ครับ คุณจะมีการศึกษาสูงแค่ไหนก็ตาม โอเคป่ะ ลำบากหมด เออ โอเคไหมทางช่องช่อง ที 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 ยังกดแปดไม่ไม่อยู่นะ ขอบคุณมากนะครับ เยี่ยมเลยฮะ ใครอยากร่ำรวยกดแปดมาเรื่อยๆนะฮะ แล้วกดแชร์ให้ด้วยนะ อย่าลืมกดแชร์นะครับ โอเค กลับมา เก็ตไหมว่าแบบ คืออาชีพอาชีพนวดตอนนี้เป็นที่ยอมรับมากนะ มีคนมาเรียนนะครับ ก็คืออย่างคุณหมอคน หมอคนก็มาเรียนด็อกเตอร์ครับ คุณหญิงคุณนายไฮโซไฮซ้อมมาเรียนหมด โอเคไหมก็คือแบบจากแบบคนคนแบบรายได้สูงๆก็มาเรียน เพราะเขาต้องการเรียนไปทำอะไร ไปทำธุรกิจ เวลาที่คนจะทำธุรกิจอ่ะคุณเล่นๆไม่ได้ถูกไหม ถ้าแบบเราเราไม่มีความรู้พื้นฐานอย่างเงี้ย คุณจะไปประกอบธุรกิจก็ความเสี่ยงสูง ซึ่งหมอไมเคิลน่ะจะสอนเสมอว่าถ้าใครทำเปิดร้านนวดนะครับ หรือร้านสปานะ หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับ wellness แล้วคุณนวดไม่เป็นอ่ะ กำไรหายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอเคป่ะ เออคำนวณให้ดูได้ เดี๋ยวไว้สอนไว้ในในคลาสคลาสเจ้าของผู้ประกอบการนี้เดี๋ยวจะมีคนมาเรียนนะครับ จากมาเลเซียเลย คือเราจะบอกว่าแบบตอนนี้ ระดับด็อกเตอร์ปริญญาเอกนะครับ ปริญญาโทน้องๆปริญญาตรีตอนนี้มาเรียนเยอะมากครับ โดยเฉพาะปริญญาตรีนะครับ เปิดกว้างมากเพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าเรียนจบแล้วปริญญาตรีตอนนี้รายได้เท่าไหร่หมื่นห้าหมื่นแปดใช่ไหม มันไม่พอยาไส้หรอกครับ เรียนมาสี่ปีสุดท้ายก็โอเค ก็จบมาทำงานบางคนหลายๆคนจบมาไม่ได้ทำงานตรงสาย โอเคไหมครับ ก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ จบฟิสิกส์มามาเป็นอะไรเป็นแอดมินเป็น tele จบคณิตศาสตร์ จบ วิชาอะไรก็ตามคณะอะไรก็ตามก็ทำงานที่มันเป็นกระแสของโลกตอนนี้เช่น telesales แอดมินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามคำถามคือรายได้ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้สูงแน่นอนถูกไหมแต่คราวนี้มันมีอาชีพหนึ่งนะครับที่ตอนนี้เด็กปริญญาตรีเรียนเยอะมากเพราะน้องๆเปิดกว้างหรือคนไม่มีการศึกษานะคือเขาเรียกไงเขามีโอกาสน้อยอ่ะเออยังเขียนภาษาไทยไม่ได้อ่านไทยก็ไม่ออกเนี่ยมาสมัครกับหมอไมเคิลแล้วหมอไมเคิลก็กรอกใบสมัครเรียนให้ที่โรงเรียนเนี่ยทุกวันนี้นะครับ เรียน 30 วันเองนะแต่มีรายได้เดือนละ สามหมื่น โอเคป่ะเออขั้นต่ำๆนะหมอไมเคิลบอกเลย สองหมื่น บาทคุณหาได้แน่นอนคือแบบหลับตาเดินแบบเรียนจบปุ๊บหาได้เลยอ่ะ สองหมื่น แบบอะไรสุจริตนะครับสายขาวจั๊วเลยฮะเพราะอะไรสายขาวมันมันมันดีที่สุดนะสำหรับหมอไมเคิลนะครับผมบอกเลยว่ามันจะเหมือนน้ำซึมบ่อทรายอ่ะมันจะช้าหน่อยในช่วงต้นแต่เดี๋ยวมันจะมาตอนหลังๆเนี่ยมาแบบสักพักหนึ่งนะอดใจรอนิดนึงพัฒนาตัวเองนิดนึงมันจะมาแบบยาวๆเลยฮะมาแบบที่คุณแบบภูมิใจในในในตัวเองได้รักในตัวเองมากขึ้นแล้วก็ภูมิใจแล้วมันต่อยอดโดยไม่โดยไม่รู้จบเนาะอย่างล่าสุดก็นักเรียนเป็นชาวกัมพูชานะเรียนจบไปครับตอนนี้เพิ่งจบเลยนะได้งานทำแล้วครับเดือนละหกหมื่นครับโอเคไหมใครอยากได้บ้างครับอยากรู้จังเนี่ยที่ฟังฟังอยู่เนี่ยโอเคป่ะใครอยากมีรายได้ระดับนั้นบ้างคือไม่ต้องไม่ต้องเยอะก็ได้นะนักเรียนเอาแค่อยากจริงๆอยู่ในประเทศไทยอ่ะสองแบบสักสองหมื่นปลายๆสามหมื่นคุณก็หาได้แล้วก็ happy แล้วอย่างที่สอนไปความมั่งคั่งสำคัญสำคัญมากกว่ารายได้คุณอาจจะมีรายได้เดือนละสองหมื่นแต่คุณไม่มีหนี้มีสินเลยอ่ะดีไหมก็รับเต็มเต็มสองหมื่นหรือเหลือเดือนละ แปดพัน ก็ยังดีบวก แปดพัน บวก ห้าพัน มันก็ดีกว่าบางคนที่แบบมีรายได้ ห้าหมื่น หกหมื่น หมอเคยเป็นหมอไม่เคยเคยเป็นมาก่อนเป็นลูกจ้างเขาได้เดือนละแสนเงี้ยแต่สุดท้ายติดหนี้บัตรเครดิตสิบใบอะ <laughs> ไม่โอเคเลยอะชีวิตบัดซบมากอะเป็นอย่างนั้นมาสามปีติดๆอะครับคือประมาณว่าหักบัตรเครดิตก็แล้วกรรไกรตัดก็แล้วไปสามรอบอะทุกคนโอ้โหชีวิตที่แบบทรมานมากที่แบบอะไรนะสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจใช่ไหมหรืออะไร <laughs> อันนี้ไม่ต้องหาพวกพวกนะทุกคนกินมาม่าก็กินมาแล้วแบบกินแบบไม่ต้องต้มแบบประหยัดจัด <laughs> โอเคป่ะคือไม่ต้องไปสนใจแล้วคุณจะรายได้เท่าไหร่แต่ถ้าคุณมั่งคั่งมีความมั่งคั่งเหลือเฟือเนี้ยจะบวกเท่าไหร่คุณก็บวกไปเถอะคุณมีชีวิตที่ดีแน่นอนโอเคป่ะเออเข้าใจไหมครับใครอยากมีแบบมีแบบเนี่ยเหมือนมันน้องน้องคนกัมพูชาคนนี้ก็ได้คือจริงๆแล้วในในในโรงเรียนสอนนวดของหมอไมเคิลอ่ะคือมีหลากหลายเชื้อชาติมากเลยนะ ตอนนี้กระแสกระแสมาเยอะมากครับ คนพม่านะ คนลาวนะครับ คนกัมพูชา คนไทยใหญ่มาเรียนเยอะมากนะครับ แล้วก็ฝรั่งต่างชาติก็มาครับพูดง่ายๆคือเขาบินกันมาหมดอะ อย่างฝรั่งเศสก็มา คือฝรั่งเศสจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้หรูเหมือนที่เราเห็นแล้วนะ ก็มีการปล้นโจรเยอะแยะจริงๆ คือยุโรปอะเรียบร้อยไปแล้วครับ ธุรกิจเขาซบเซาไปแล้ว โอเคป่ะ อย่างล่าสุดนี่คืออะไร เออเนี่ยที่ที่กำลังจะบอก คืออาชีพเนี้ยคนไทยต้องรีบเรียนนะครับ เพราะฝรั่ง <coughs> ต่างชาติอ่ะ มันจะเป็นยุโรปฝรั่งเศส นิวซีแลนด์ อเมริกา ทุกชาติอะครับ ออสเตรเลียอ่ะ อิตาลี เยอรมัน ล่าล่าสุดรัสเซียก็มาเรียนเป็นสิบคนเลย เขา บินมาเรียนนะครับ ตั้งใจมีเท่าไหร่เรียนไม่อั้นครับ โอเคป่ะ คือแบบหมอ หมอไมเคิลมีอะไรให้ผมเรียนบ้าง ผู้ชายด้วยนะ ผู้ชายมาล่าสุดมาเป็นสิบคนเลย แล้วก็แบบเอาหมด โอเคไหมเอาแบบเอาทุกอย่าง ภาษา ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้แข็งแรง แต่เขาก็แบบพยายามเรียนอ่ะ คือครูเราอ่ะพูดภาษาอังกฤษได้ แต่เขาพูดไม่ได้ไง <laughs> แต่ก็เรียน เรียนจนจบ แล้วก็เก่งด้วย โอเคป่ะ เพราะว่าก่อนจบอ่ะ คือหมอไมเคิลจะสอบไง ถ้าคุณสอบไม่ผ่านผมก็ไม่ให้จบนะ โอเคไหม ฉะนั้น <coughs> มันเป็นเครื่องการันตีว่านักเรียนทุกคนจบไปอ่ะ คุณจะมีเขาเรียก standard เดียวกัน แต่ก็ต้องบอกนะ เด็กเดือนเดือนหนึ่งเป็นร้อยคนอ่ะ คุณจะให้แบบอะไรเก่งเท่ากันหมดมันไม่มีทาง อย่างเอาง่ายๆคุณเรียนจบประถมมัธยมมหาลัยมา มันก็ตัดเกรดได้ป่ะ A B C D อ่ะ เออ แต่ประเด็นคือคนที่จบจากโรงเรียนหมอไมเคิลน่ะ ทุกคนนะ อย่างสมมติได้เกรด D dog คุณจะอยู่เลเวลนี้ standard เรา A ก็ขึ้นไปเรื่อยใช่ไหม แต่คุณจะสูงกว่าข้างนอกอะครับ ประมาณนี้เลย เพราะเรามีเขาเรียกมาตรฐานมีจุดวัดผลได้นะ ที่หมอไมเคิลกับคุณครูทุกคนเนี่ยเราเราวางวางเขาเรียกวางโครงสร้างไว้แล้ว ที่จะทำให้คุณเนี่ย เวลาจบออกไปอะครับ คุณหนึ่งคุณคุณจะรักตัวเองมากๆ โอเคปะสองครับ คุณจะภูมิใจนะครับ สามนะครับ คุณจะเก่งกว่าข้างนอกนั่น แล้วเวลาที่คุณเก่งกว่าข้างนอกนั่นออกไปครับ เป็นไง รวย ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ เราจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับ มาให้นักเรียนทุกคน แล้วก็คนผู้ดูทุกคนนะครับ